เพื่อนครับเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทาทุกคนครับช่างวิทย์เลิงนกทาวันนี้มาซ่อมเนี่ยครับ เครื่องเสียงแบบพกพานะเพื่อน <laughs> นี่เลย WAXIBA แล้วพี่น้อง เครื่องเสียงพกพาเอาไปเปิดตามทุ่งไร่ทุ่งนาฟังเพลงทำสวนทำไร่ ทำอะไรก็แล้วแต่นี่สร้างความบันเทิงได้สุดยอดมาก WAXIBA แต่เดี๋ยวนี้มันเปิดไม่ได้แล้วล่ะ ไม่ได้นะดังปุ๊กปักปุ๊กปักนะครับ XB281UR นะครับ ไปดูกันเลยนะครับเป็นอะไรนอ โอ้แตกหมดแล้วนะ เริ่มแรกๆเนี่ยเพื่อนอย่าลืมวัดดูพลังงานก่อนนะเพื่อนผมหนาวมากนะเพื่อนอากาศหนาวเดี๋ยวนี้หนาวนะเดี๋ยวนี้2 โมงแล้วล่ะนะครับยังหนาวอยู่เลย ดูแบตเตอรี่ดูแบตเตอรี่ต้องมีไฟด้วยนะฮะเห็นไหมแบตเตอรี่นะครับ3 โวลต์นะครับ3 โวลต์นะครับเปิดเครื่องมันเปิดอยู่แล้วเนาะนะครับอย่าลืมแบตเตอรี่นะครับอย่าลืมดูนะฮะถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ไม่มีไฟก็จะเป็นอาการเช่นเดียวกันนี่แหละนะครับเอาแกะออกมาครับ หมุนคลายสกรูน็อตออก4 ตัวนะเพื่อน อย่าลืมดึงตัวนี้ออกด้วยโอ้ยมันหนาวสั่นนะพูดถึงนะอากาศหนาวมากนะครับ อากาศหนาวนะเดี๋ยวนี้นะครับมันเป็นฤดูแห่งความหนาวแหละตอนนี้ก็พักการอาบน้ำไว้ก่อนนะครับเป็นระยะเวลา4 วันนะครับ ช่วงนี้นะครับ แจ้งเตือนเพื่อนด้วยนะครับว่าหนาวมากก็อย่าไป อะไรมากมายนะครับ นะถ้าเจอแบบนี้นั้นเพื่อน นะครับ เราจะวัดไฟคร่อมสวิตช์ตัวนี้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีแรงดันไฟตกคร่อมสวิตช์นะครับก็จะเป็นที่สวิตช์เลยนะครับเพื่อนนะ สั่นๆเลยหนาวมาก เอาแบตเตอรี่ใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวล็อกก่อน แมงสาบเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทำอย่างนี้นะเพื่อนเอ้ย ทำแบบสั่นๆหนาวๆนี่แหละนะฮะ ตอนนี้ปิดสวิตช์อยู่นะครับ ปิดสวิตช์อยู่นะครับเอามิเตอร์มานะฮะ ตั้งมิเตอร์ที่10 โวลต์แบบนี้นะครับ ตอนปิดอยู่นะ วัดแรงดันไฟก่อนนะมันคร่อมทางไหนอย่างนี้นะครับนี่คือแรงดันไฟที่คร่อมสวิตช์อยู่นะครับในกรณีที่ยังไม่เปิดนะครับ แล้วเปิดสวิตช์นะครับไฟก็จะไม่คร่อมสวิตช์นะครับ น่ะเห็นไหมไฟยังคร่อมสวิตช์อยู่เลย ก็แสดงว่าในส่วนนี้หน้าสัมผัสของสวิตช์มันไม่ต่อกัน เพื่อนดูนะ มันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าผมจับมิเตอร์แบบนี้แล้วผมปิดสวิตช์ เห็นไหมครับแรงดันไฟคร่อมมากขึ้น เปิดสวิตช์ปุ๊บ แสดงว่าหน้าสัมผัสสวิตช์ไม่สะอาดนะถ้าเป็นแบบนี้เพื่อนดูที่สวิตช์เลยนะครับ นี่ก็คือการค้นหาจุดเสียคิดว่าน่าจะเจอแล้วว่าเป็นที่สวิตช์นะครับ ทีนี้นะครับคุณสมบัติของมิเตอร์นะครับคุณสมบัติของมิเตอร์นะ เพื่อนปรับมาที่250มิลลิแอมแบบนี้เลยนะฮะ แล้วเพื่อนก็ทำการจิ้มลงไปนะฮะจิ้มลงไปตรงสวิตช์นี่ครับ เห็นไหมครับเห็นไหมเครื่องกินมิลลิแอมอยู่นะครับเครื่องกินแอมนะ แสดงว่าในส่วนนี้นะครับ หน้าสัมผัสสวิตช์มีปัญหาจริงๆนะครับและเครื่องก็กินไฟด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดไปตรง FM นะ FM นะครับ นะครับเห็นไหม และทีนี้ถ้าเราต่อตรงหน้าสัมผัสเลยนะครับ ต่อตรงหน้าสัมผัสให้เครื่องเขาทำงานเขาจะทำงานได้ไหมนะครับถอดสายมิเตอร์เส้นใดเส้นหนึ่งนั้นเพื่อน เราจะใช้มิเตอร์เป็น jumper นะฮะ สายมิเตอร์เป็น jumper ตรงสวิตช์นะครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะ ไม่เห็นดังเลย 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 แสดงว่ามี การเสียมากกว่าสวิตช์ตัวนี้ใช่หรือไม่นะครับ ดูนะ เนี่ยครับ jumper แล้วนะครับจำแล้วนะครับมือผมมันบังสิทีนี้เนี่ย อันนี้เนาะ ลองขยับแถวนี้ดูนะครับ โอ้โหเพื่อนเอ้ย มีมากกว่าการเสียในส่วนของสวิตช์ตัวนี้นะครับมีต่อไปอีกนะอาจจะเป็นพวกสวิตช์แบนพวกนี้นะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ IC จ่ายไฟไปเลี้ยง ในส่วนของวิทยุนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในส่วนนี้ก็คงจะต้องได้รื้อออกมาแต่ในส่วนแรกเนี่ยสวิตช์ตัวนี้เสียแล้วนะครับ มีปัญหาแล้วต้องล้างในส่วนของสวิตช์ด้วยนะครับ อาจจะต้องเปิดแฟลชไดรฟ์ดูนะครับ USB แฟลชไดรฟ์แล้วเนี่ยนะครับดูนะครับเสียบแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนั้นเพื่อนก็ปรับมาที่ MP3 USB เขาเนี่ยนะครับ แล้วก็เร่งเสียงไว้จนหมดเลย นะครับจัมสวิตช์ตัวนี้ดูหน่อยสิ พยายามเล่นอยู่นะครับ เพื่อนครับ ไม่มีเสียงออกนะเพื่อนไม่มีเสียงออกนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าในส่วนของ ไฟ นะครับตรง USB แฟลชไดรฟ์นั่นนะครับกระพริบอยู่นะครับไม่ดังนะเพื่อนไม่ดังนะ แสดงว่าตัวนี้มี2อาการนะครับ1ครับสวิตช์2ไม่ดังด้วยนะครับอาจจะเป็นในส่วนของตัวแจ็คนี่นะครับ แจ็ค input เขาเนี่ยครับนะตรง AUX เนี่ยครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเสีย ก็ไม่รู้แหละแกะออกมาก่อนนะเดี๋ยวเรามาลองวัด ค่าความต้านทานดูนะครับ ออกมาหอดบริษัทเลยนะครับแกะออกมานะครับ โอ้ยมันหนาวพี่น้อง หนาวมาก หมุนน็อตออกแกะออกนะครับ โอ้หลายโพด มันหลายโพดเดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับเดี๋ยวเอาปัดฝุ่นทำความสะอาด มันหลายโพดครับมันหลายเกินไปนะ แมงสาบ นะครับเพื่อน ก็เอาสายไฟมาต่อตรงสวิตช์นี้ก่อนนะครับ ต่อตรงสวิตช์นี้ก่อนเพื่อให้เครื่อง ข้ามการเปิดหน้าสัมผัสของสวิตช์นี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆเราจะต้องทำให้เครื่องมันดังก่อนนะแล้วค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลังก็ได้นะครับ สายไฟมาต่อตรงนี้นะครับ นี่นะครับต่อแบบนี้นะครับแล้วไฟมันก็จะติดแบบนี้นะถ้าเราเปิดมาตรง MP3 อะไรของเขาเนี่ยเห็นไหมครับ ต่อไปเลยนะครับต่อแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับไฟก็จะเข้ามาแบบนี้นะครับ เสียบเข้าไป MP3 แฟลชไดรฟ์เนี่ย เขาก็พยายามอ่านนะครับไฟกระพริบแวบแวบวับวับ เสียงไม่ดังนะครับเพื่อนๆเสียงไม่ดังนะ เขี่ยสัญญาณครับทีนี้เป็นการเข้ากระบวนการว่าทำไมมันไม่ดังดูภาคขยายก่อนนะครับ ใส่ลำโพงต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ มิเตอร์นะครับตั้งคูณ1นะครับการใช้มิเตอร์ในการไล่สัญญาณนะครับภาคขยายนะครับ จิ้มลงไปตรงกาวนะครับเขี่ยมันตรงขา2ขา3ของไอ้เจ้า volume เนี่ยครับ นี่คือกาวของเขานะครับไม่ดังนะครับไม่ดังนะครับ ภาคขยายพังว่าครับ ไปดูภาคขยายนะครับเพื่อนๆ ทีนี้8002ใช่ไหม8002นะครับ IC 8002นะครับ ทีนี้ IC 8002นะครับเรามาวัดไฟตรง IC 8002นะครับ ตั้งมิเตอร์10โวลต์นะครับ วัดไฟตรง IC 802นะครับ8002 IC ตัวนี้เป็น IC ภาคขยายนะครับ จับกาวไปเส้นหนึ่งนะ ขึ้นหนาว หนาวมากนะครับดูไฟเลี้ยงนะครับไฟเลี้ยงเข้ามาตรงขานี้นะครับเพื่อนขานี้นะมันจะมี C filter นะครับเห็นไหมครับ3โวลต์นะครับ 3โวลต์แล้วทีนี้มาวัดตรงนี้ครับ มันจะมีตัวต้านทาน224อยู่นี่ตัวนี้จะเป็นขา4นะครับเพื่อนขา4วัดไฟครับ ไม่มีไฟนะครับเห็นไหมไม่มีไฟนะครับ มันโฟกัสไม่ได้กว่านี้อีกแล้วนะครับ ภาพเบลอมาก ตรงนี้นะเพื่อนตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับไม่มีไฟนะครับ เอ้ยมันมีหน่อยนึงนะมีหน่อยเดียวนะ มีน้อยนึงนะครับ นี่ครับ ฉะนั้นแล้วนะครับในส่วนนี้นะครับ ปลด C ออกก่อนนะฮะปลด C ตัวนี้นะครับ C เป็น C ชิปนะ ตรงนี้นะครับ ถ้าปลด C ตัวนี้ออกแล้วมีไฟก็ C เสื่อมเลยนะครับ ดูนะครับ C ตำแหน่งนี้คือ C ตำแหน่ง C 28นะครับ ระมัดระวังนะครับเพราะว่าเราจะไม่ปิดไฟนะครับผมจะไม่ตัดไฟมันออกนะ หนาวไหมพี่น้อง นะครับ เอา C28 นี้ออกนะครับ เอาออกแล้วนะครับ อยู่นี่แล้วนะครับอยู่ที่ลำโพงแล้วนะครับ ซิดออกมาแล้วครับอยู่นี่แล้วนะครับ เอาเราวัดไฟทีหนึ่งครับ วัดไฟนะ หนาวมาก นะครับ เห็นไหมครับมีไฟเห็นไหมครับเพื่อนมีไฟแล้วนะครับมีไฟแล้วนะครับ เอา C ออกมีไฟนะครับ C มันเสื่อมนะครับเห็นไหมครับมีไฟแล้วนะตรงนี้นะครับเอา C ออกแล้วเนี่ยมันมีไฟนะครับตอนมี C ไม่มีไฟนะครับ เห็นไหมครับ C มันเสื่อมนะ เอา C 104มาใส่นะครับค่า104นะครับมาใส่แทนตัวเดิมนั่นนะครับ ตัวเดิมเป็น เดี๋ยวเอามาใส่ก่อนนะครับ C 104นะครับเพื่อน C 104นะครับ นี่นะครับ มันไม่โฟกัสเนาะ ผมไม่ปิดไฟด้วยนะครับ ระมัดระวังนะครับ หนาวเดี๋ยว มีเสียงดัง จบซ้ำ มันหาย ไปรวมกับไข่แมงสาบ C ตัวเดิมหายนะครับเดี๋ยว เพื่อนวัดไฟตรงนี้นะครับ ถ้าไฟหาย C เสื่อมนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ นะครับมันมีไฟแล้วเนี่ยเห็นไหม นะครับมันมีไฟอย่างนี้นะครับ ถ้ามี C นะครับแต่ถ้าไม่มีไฟตรงนี้เพื่อนดู C ตรงนี้นะครับ เนี่ยดู C เนี่ยครับ104นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ12 องศานะครับเดี๋ยวนี้ผมหนาวนะผมอยู่เมืองร้อนนะครับมาเจออากาศหนาวๆแบบ12 องศาผมไม่ค่อยไหวนะฮะ
สั่งเจ้าเป็นหยังบ่บอกเดี๋ยวสิตกคนโลก
นะครับเดี๋ยวทีนี้ผมก็จะทำการล้างสวิตช์ต่อไปนะครับเพื่อน นี่เราให้เพื่อนฟังนะฮะ ผมจะล้างทำความสะอาดแล้วก็ถอดสวิตช์ตัวนี้ออกมาล้างหน้าสัมผัสนะครับการล้างหน้าสัมผัสผมจะข้ามไปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คลิปมันยาวแล้ว นะครับอยากให้เพื่อนดูนะครับ C ตำแหน่งนี้นะครับ ใช้ค่า104นะครับใส่เข้าไปนะครับ ถ้า C ตัวนี้เสื่อมนะครับซึ่งพบบ่อยมากนะครับมันก็จะทำให้ภาคขยายไม่ทำงานนั่นเองนะครับ โอเคนะครับมันตัวเล็กอยู่นะครับเพื่อนตัวเล็กอยู่ อาศัยการวัดไฟนั้นเพื่อนนะ C ตัวเดิมหายไปนะครับอยู่ที่ไข่แมงสาบนั่นนะ <laughs> นะครับ ตำแหน่งนี้104นะครับ โอเคเลยนะครับสวิตช์ผมล้างเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ เหลือบัตรกีขาสวิตช์นิดหน่อยนะครับ นี่เราเพื่อนฟังนะครับ
ตอนแรกก็ว่าจะใจแข็งแล้วนะ
ใช้งานได้นะครับ
มาหวานมาค้ำมาจับนั่นมาจับนี่โอ้ย
ช่างวิทย์เลิงนกทาดำเนินการนะครับในส่วนนี้เดี๋ยวประกอบเข้าไปครับเพื่อน ประกอบเข้าเป็นเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ WAXIBA ฟังไปนะครับเพื่อนๆครับสร้างความบันเทิงครับ ในทุกวันนี้ไม่ค่อยมีเพลงฟังแล้วล่ะมีแต่ขายยานะผู้จัดทำรายการก็ได้นะ
และยายจื้น .com
โอเคครับช่างวิทย์เลิงนกทาจากไปครับเพื่อนเทคนิคแบบนี้นะครับลองค้นหาดูนะถ้าเกิดว่ามีปัญหานะครับ เพื่อนๆมาดูมาชมก็อาจจะต้อง คอมเมนต์ทักทายกันมานะครับเพื่อนๆเอาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
เองนะครับอย่าสิปล่อยให้ร่างกายมีปัญหาจนมันแก้ไขยากแก้ไขบ่ได้จังสิมาเริ่มแก้ไขจังสิมาเริ่มซ่อมแซมบำรุง
ว่ากันไปขายยาไอ้สวัสดีครับ